ท่ามกลางหมู่บ้านเล็กๆริมทุ่งนา บ้านไม้เก่าเรียงรายตามถนนดินเหนียว มีเสียงไก่ขันและลมพัดผ่านยอดข้าว นางเอกของเรื่อง มาลี เดินถือกระบุงผักสดจากแปลงหลังบ้าน เธอเป็นหญิงสาวที่ใครเห็นก็ต้องชมว่าผิวพรรณดี ดวงตาใสเหมือนน้ำค้างในยามเช้า และใจดีมีเมตตาต่อทุกชีวิตรอบตัว มาลีเอื้อมมือไปเก็บใบโหระพา ใบหน้าของเธอสว่างไสวด้วยรอยยิ้ม ขณะที่ทุ่งนาสีเขียวไหวไปตามลม มาลีพูดกับตัวเอง วันนี้จะเอาผักไปขายที่ตลาดให้หมด แม่คงจะดีใจ แต่ก็ต้องรีบหน่อย ไม่อยากให้แดดร้อนเกินไป ขณะที่เธอกำลังเก็บผักอยู่ พระเอกของเรื่องปกรณ์ก็เดินผ่านมาทางนั้น เขาเป็นชายหนุ่มสูงโปร่ง มีร่างกายที่แข็งแรงจากการช่วยพ่อทำไร่ข้าว ปกรณ์ยิ้มทักทายมาลีทันที ปกรณ์ สวัสดีครับน้องมาลี วันนี้เอาผักมาขายอีกเหรอครับ มาลีหยุดชะงัก ยิ้มอย่างเขินอาย มาลี อ้าว สวัสดีค่ะปกรณ์ ใช่ค่ะ วันนี้เอาผักสดจากแปลงหลังบ้านมาขายค่ะ ปกรณ์หัวเราะเบาๆ ผักน่ากินทุกชนิดเลยนะครับ ผมเห็นแล้วน้ำลายสอ มาลียกกระบุงสูงขึ้น ถ้าชิมก็เอานี่เลยค่ะ แต่ต้องช่วยเลือกเองนะ ผักบางอย่างยังไม่สดเท่าไหร่ ปกรณ์ยิ้มกว้าง ไม่เป็นไรครับ แค่ได้อยู่ใกล้ๆน้องมาลีก็พอแล้ว ความเขินอายของมาลีทำให้แก้มเธอแดงขึ้น ปกรณ์สังเกตเห็นและหัวเราะเบาๆ อย่างอดไม่ได้ มาลีพูดกับตัวเอง ทำไมใจฉันเต้นแรงขนาดนี้นะ เขาดูน่ารักและใจดีจัง ทั้งสองเริ่มช่วยกันคัดผักสด ใบหน้าของทั้งคู่เต็มไปด้วยความสนุกสนานและรอยยิ้ม เรื่องราวของความรักเริ่มก่อตัวขึ้นในมุมเล็กๆของทุ่งนา ในมุมอื่นของหมู่บ้าน มีหญิงสาวชื่อจันเพนผู้มีความอิจฉาและความทะเยอทะยาน เธอเป็นคนที่ชอบแข่งขันกับมาลีในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นความสวยงาม ความฉลาด หรือความสนใจของหนุ่มๆในหมู่บ้าน จันเพนยืนซ่อนตัวหลังต้นไม้ใหญ่ มองมาลีและปกรณ์พูดคุยกันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอิจฉา จันเพนพูดกับตัวเอง นั่นไง มาลีอีกแล้ว เธอทำให้ปกรณ์ยิ้มเหมือนโลกทั้งใบเป็นของเธอ ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ไม่งั้นฉันต้องเสียเขาไปอีกจริงๆ จันเพนถอนหายใจยาว เธอรู้สึกดีว่าความรักไม่ใช่เรื่องง่าย และยิ่งเห็นมาลีใกล้ชิดกับปกรณ์มากเท่าไหร่ ความอิจฉาก็ยิ่งลุกโซน จันเพนพึมพำต้องหาวิธีให้เขาเข้าใจผิด ต้องทำให้เขาเห็นว่ามาลีไม่ใช่คนดีเหมือนที่ทุกคนคิด ขณะเดียวกันปกรณ์ก็ไม่ได้สังเกตความเคลื่อนไหวของจันเพนเขาเพียงแค่สนุกกับการช่วยเหลือมาลีคัดผัก และหัวเราะกับมุกตลกๆของเธอ ปกรณ์ผักนี้มันสดจริงๆนะ ผมขอบคุณที่แบ่งมาให้ผมนะครับ มาลีไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเป็นกำลังใจให้คุณทำงานหนัก ปกรณ์ยิ้มเขิน มาลีคุณทำให้ผมรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่ใกล้ มาลีหน้าแดงก่ำแต่ในใจรู้สึกอบอุ่น มาลีคิดในใจ ฉันเองก็รู้สึกเหมือนกัน แต่ฉันกลัว กลัวว่าความรู้สึกนี้จะทำให้ทุกอย่างยุ่งยาก ท่ามกลางความสนุกสนานนั้น จันเพ็ญเก็บความอิจฉาไว้แน่น เธอเริ่มวางแผนอย่างลับๆ โดยคิดว่าจะสร้างข่าวลือหรือใส่ร้ายมาลีเพื่อให้ปกรณ์เข้าใจผิด จันเพ็ญพึมพำ เดี๋ยวฉันจะทำให้ปกรณ์เห็นว่ามาลีไม่ได้ดีอย่างที่ทุกคนคิด และแล้วเขาก็หันมาหาฉันเอง ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะรู้ตัว วันนั้นจบลงด้วยรอยยิ้มและความรู้สึกที่แสนอบอุ่นของมาลีและปกรณ์ แต่ก็ทิ้งความตึงเครียดเล็กๆเอาไว้ในเงามืดของจันเพ็ญ ทุ่งนาที่เขียวขจีในยามเช้าเต็มไปด้วยไอหมอกบางๆ มาลีเดินถือกระบุงใส่ผักกลับจากแปลงหลังบ้าน เธอเห็นปกรณ์ที่กำลังช่วยพ่อเกี่ยวข้าวอยู่ใกล้ๆ ท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆที่ลอดผ่านต้นไม้ ปกรณ์สวัสดีครับน้องมาลี วันนี้ตื่นแต่เช้ากว่าปกติหรือครับ มาลียิ้มเขินอาย เธอพยักหน้า มาลี ค่ะ ตื่นเช้าเพื่อเอาผักสดไปขายที่ตลาดค่ะ ปกรณ์เดินเข้ามาช่วยถือกระบุงให้มาลี ทั้งสองเดินเคียงข้างกัน ทุ่งนาที่เงียบสงบดูอบอุ่นขึ้นทันตา มาลีคิดในใจ ใจฉันเต้นแรงทุกครั้งที่อยู่ใกล้เขา ทำไมเขาทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้นะ ปกรณ์เริ่มสังเกตสีหน้าเธอและเริ่มมีความตั้งใจที่จะใส่ใจมาลีมากขึ้น ปกรณ์มาลี เดี๋ยวผมช่วยคุณถือกระบุงไปตลาดนะครับ ผักคงหนักไม่น้อย มาลี อุ๊ย ขอบคุณค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ฉันยังถือไหว ปกรณ์ยิ้มอ่อน ไม่ต้องเกรงใจครับ ผมอยากช่วยจริงๆ มาลีรู้สึกอบอุ่นหัวใจ เธอไม่เคยมีใครใส่ใจเธอแบบนี้มาก่อน มาลีคิดในใจ เขาทำให้ฉันรู้สึกสบายใจและปลอดภัย ทั้งสองเดินคุยกันระหว่างทางไปตลาด ปกรณ์เริ่มสังเกตและจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของมาลี เช่นรอยยิ้มเวลาหัวเราะ หรือเสียงหัวเราะใสๆที่ทำให้หัวใจเขาเต้นแรง มาลีเองก็เริ่มรับรู้ความรู้สึกของปกรณ์ เธอเริ่มเข้าใจว่าความสนใจของเขาไม่ได้เป็นแค่ความสุภาพ แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ ในขณะเดียวกัน จันเพ็ญผู้มีความอิจฉามองเห็นความใกล้ชิดของมาลีและปกรณ์จากระยะไกล เธอเก็บความอิจฉาไว้แน่นและเริ่มคิดวางแผน จันเพ็ญพึมพำกับตัวเอง นั่นไง มาลีอีกแล้ว ทำไมปกรณ์ถึงสนใจเธอมากขนาดนี้ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว จันเพ็ญคิดจะใส่ร้ายมาลีด้วยข่าวลือหรือเรื่องเข้าใจผิด เธอเดินเข้ามาหาเพื่อนสนิทของเธอและกระซิบ จันเพ็ญเธอเห็นไหม มาลีคิดว่าได้ใจปกรณ์ไปเต็มๆแล้วนะ แต่ฉันไม่ปล่อยแน่ เพื่อน แล้วจะทำยังไงล่ะ จันเพ็ญต้องสร้างความเข้าใจผิดเล็กๆ ให้เขาคิดว่ามาลีไม่จริงใจ จันเพ็ญแอบสังเกตอยู่ใกล้ๆ เห็นปกรณ์ถือกระบุงให้มาลีและเริ่มหาวิธีสร้างความเข้าใจผิด จันเพ็ญคิดในใจ ฉันคิดจะทำให้ปกรณ์เห็นว่าเธอไม่เหมาะสม ต้องใช้วิธีนี้แหละ ในระหว่างงาน มาลีสะดุดเท้าเกือบล้ม ปกรณ์รีบจับมือเธอไว้ทัน ปกรณ์ระวังนะมาลี โชคดีที่ผมจับไว้ทัน มาลีหัวใจเต้นแรง ขอบคุณค่ะคุณปกรณ์ ปกรณ์ไม่เป็นไรครับ ผมแค่ไม่อยากให้คุณเป็นอะไร จันเพ็ญเห็นฉากนี้ และบิดปากยิ้มอย่างอิจฉา แม้จะมีความอิจฉาของจันเพ็ญแต่ความรักระหว่างมาลีกับปกรณ์เริ่มชัดเจนขึ้น พวกเขาเริ่มคุยกันเรื่องชีวิตครอบครัวและความฝัน หมู่บ้านเล็กๆยังคงคึกคักหลังงานบุญประจำปี จันเพ็ญซุ่มดูมาลีและปกรณ์อย่างเงียบๆ สายตาเต็มไปด้วยความอิจฉาและความหวง วันถัดมาขณะที่มาลีกำลังจัดผักขายที่ตลาด จันเพ็ญแอบเล่าข่าวลือให้ชาวบ้านฟัง จันเพ็ญเห็นมาลีไหม เดี๋ยวนี้ไปคุยกับชายอื่นบ่อยๆนะ ฉันว่าเธอไม่จริงใจต่อปกรณ์ ชาวบ้านคนหนึ่งจริงเหรอ ฉันเห็นเธอเดินคุยกับชายแปลกหน้าบ่อยๆเหมือนกัน ชาวบ้านอีกคน ถ้าเป็นเรื่องจริงปกรณ์คงเสียใจมาก มาลีเริ่มรู้สึกถึงสายตาที่เย็นชาและความไม่ไว้วางใจของชาวบ้าน มาลีพึมพำกับตัวเอง ทำไมคนมองฉันแบบนี้ ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่า เธอพยายามอธิบาย แต่ความจริงกลับถูกเพิกเฉย ข่าวลือแพร่กระจายเร็วขึ้น ทำให้ชาวบ้านบางส่วนเริ่มไม่ไว้วางใจมาลี ปกรณ์เริ่มสังเกตความเปลี่ยนแปลงของชาวบ้าน และได้ยินเรื่องราวบางส่วนโดยไม่รู้ข้อเท็จจริง ปกรณ์คิดในใจ ทำไมมาลีถึงถูกมองแบบนี้ หรือเธอไม่ได้จริงใจ วันหนึ่งในงานบุญสำคัญของหมู่บ้าน มาลีและปกรณ์พบกัน ทว่าอารมณ์ตึงเครียดเกิดขึ้นทันที ปกรณ์ มาลี ฉันได้ยินเรื่องที่คนอื่นพูดเกี่ยวกับคุณ มาลีตื่นตกใจ อะไร เรื่องอะไรคะ ปกรณ์ บางคนบอกว่าคุณไปสนิทสนมกับชายคนอื่น ฉันไม่อยากเชื่อแต่ มาลีน้ำตาคลอ ปกรณ์ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย เป็นแค่ข่าวลือของจันเพ็ญ ฉันรักคุณคนเดียว ปกรณ์หน้าเศร้า แต่คนในหมู่บ้านเห็น ฉันก็สับสน ทั้งสองเกิดความเงียบที่อึดอัด ความรักของพวกเขาถูกแรงกดดันและความเข้าใจผิดบีบคั้น มาลีคิดในใจ ฉันกลัว กลัวว่าฉันจะเสียเขาไปจริงๆ ปกรณ์คิดในใจ หัวใจผมอยากเชื่อเธอ แต่ทุกอย่างรอบตัวทำให้สับสน จันเพ็ญพึมพำ เห็นไหม แค่ข่าวลือเล็กๆ ก็ทำให้ทั้งคู่สับสนแล้ว บรรยากาศงานบุญเต็มไปด้วยเสียงเพลง การทำบุญ และความสนุกสนานของชาวบ้าน แต่สำหรับมาลีและปกรณ์กลับกลายเป็นความตึงเครียดสูงสุด หลังจากเหตุการณ์ข่าวลือและความเข้าใจผิดในงานบุญ ปกรณ์และมาลีต่างแยกย้ายกันเพื่อคลี่คลายความสับสน ช่วงเวลาหลังจากนั้นเต็มไปด้วยความเงียบและความเหงา มาลีนั่งอยู่ริมลำธารใกล้ทุ่งนา น้ำตาไหลรินลงบนฝ่ามือของเธอ ขณะที่คิดถึงปกรณ์ มาลีพึมพำกับตัวเอง ฉันไม่อยากให้เราเป็นแบบนี้ ทำไมความรักมันต้องเจ็บปวดขนาดนี้นะ เสียงลมพัดผ่านใบไม้ทำให้หัวใจเธอสั่นสะท้าน มาลีรู้สึกถึงความสูญเสียครั้งใหญ่ แม้จะยังรักปกรณ์อย่างสุดหัวใจ มาลีคิดต่อ เขาเชื่อข่าวลือ ฉันไม่ผิด แต่ทำไมเขาถึงเชื่อมากกว่าฉัน ขณะเดียวกัน ปกรณ์นั่งอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ใกล้บ้าน เขาจับมือของตัวเองแน่น รู้สึกเจ็บปวดที่ไม่สามารถเชื่อมั่นในหัวใจตัวเองเต็มร้อย ปกรณ์คิดในใจ ฉันรักมาลีจริงๆ แต่ทุกอย่างรอบตัวมันสับสน ฉันไม่อยากทำร้ายเธอ แต่ก็ไม่รู้จะเชื่อใคร ความเจ็บปวดของทั้งสองเหมือนสะท้อนกัน แต่ไม่มีใครกล้าเข้าหากันในตอนนี้ ปกรณ์ถอนใจ หัวใจผมอยากให้เธอเชื่อใจ แต่ผมเองก็ต้องระวังความจริงและความเหมาะสม มาลีและปกรณ์ต่างเจ็บปวด แต่ความรักของพวกเขายังไม่ดับลง เป็นเพียงความทุกข์ชั่วคราวที่ทดสอบความอดทน วันหนึ่งมาลีไปปรึกษาผู้ใหญ่ของหมู่บ้าน ตาแสง ผู้มีปัญญาและเป็นที่เคารพ ตาแสง มาลี ฉันเห็นเธอเศร้าใจหลายวัน มาลีน้ำตาไหล ตาแสงคะ ฉันรักปกรณ์แต่เขาเชื่อข่าวลือและทำให้เราแยกทางกัน ฉันไม่รู้จะทำอย่างไรดี ตาแสง ลูก ความรักไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป บางครั้งคนเราต้องอดทนและรักษาคุณธรรมของตัวเอง มาลี แต่ฉันทำทุกอย่างเพื่อเขา ทำไมเขาไม่เข้าใจ ตาแสง บางครั้งคนที่เรารักอาจหลงทางเพราะความสับสน ลูกต้องมั่นใจในตัวเองและความจริงใจของลูก บทสนทนานี้ทำให้มาลีเริ่มเข้าใจว่าความอดทนและความซื่อสัตย์ความจริงใจสำคัญที่สุด ขณะเดียวกันปกรณ์ได้พบกับพ่อของเขาอีกครั้ง ปกรณ์พ่อครับ ผมรักมาลีจริงๆ แต่ผมหลงเชื่อข่าวลือและทำให้เราแยกทางกัน พ่อปกรณ์ลูก สิ่งสำคัญคือหัวใจ ลูกเรียนรู้แล้วใช่ไหม ปกรณ์ครับ ผมรู้แล้วว่าความรักต้องมาพร้อมความอดทนและความจริงใจ พ่อปกรณ์ดีแล้ว ลูกต้องใช้ความเข้าใจและความอดทนแก้ปัญหา ไม่ใช่เพียงปฏิบัติตามคำคนอื่น ปกรณ์เริ่มเข้าใจว่าการแยกทางครั้งนี้เป็นบทเรียนชีวิต เขาสำนึกในความผิดพลาดและความสับสนของตัวเอง ปกรณ์คิดในใจ ฉันไม่ควรปล่อยให้ข่าวลือทำร้ายความรักของเราอีก ฉันต้องพิสูจน์ให้มาลีเห็นว่าฉันรักเธอจริงๆ ทั้งมาลีและปกรณ์ต่างเรียนรู้ถึงความสำคัญของคุณธรรม ความอดทน และการรักษาความจริงใจ แม้เจ็บปวด แต่พวกเขาเติบโตทางจิตใจ เริ่มเข้าใจบทเรียนของชีวิต มาลีพูดกับตัวเอง ฉันจะอดทนและเชื่อในความรักของเราที่แท้จริง ปกรณ์คิดในใจ ฉันจะไม่ทำร้ายเธออีก จะพิสูจน์ให้เธอเห็นว่าใจฉันเป็นของเธอจริงๆ ในขณะเดียวกัน จันเพ็ญเริ่มรู้สึกว่าการใส่ร้ายอาจไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาเสมอไป เธอเริ่มมีความสำนึกและกังวลว่าการกระทำของเธออาจสร้างความเสียหายมากเกินไป จันเพ็ญพึมพำ ฉันคิดผิดหรือเปล่า การใส่ร้ายทำให้ทั้งคู่เจ็บปวดมาก มาลี ความอดทนและความจริงใจนี่คือสิ่งสำคัญที่สุด ปกรณ์ แม้ทุกอย่างจะลำบาก หัวใจฉันยังอยู่กับเธอเสมอ บรรยากาศในหมู่บ้านเริ่มคึกคักขึ้นอีกครั้ง หลังจากช่วงเวลาความทุกข์และความเข้าใจผิดผ่านไป มาลีและปกรณ์ต่างเติบโตทางจิตใจและเริ่มมีความเข้มแข็งมากขึ้น จันเพ็ญยังคงแอบดูมาลีและปกรณ์อยู่ห่างๆแต่ครั้งนี้เธอเริ่มรู้สึกกังวลถึงผลกระทบจากการใส่ร้ายที่ผ่านมา จันเพ็ญพึมพำ ฉันทำร้ายเธอและเขามากเกินไปหรือเปล่า มาลีและปกรณ์ตัดสินใจเผชิญหน้ากับจันเพ็ญเพื่อเคลียร์ความเข้าใจผิดอย่างตรงไปตรงมา มาลี จันเพ็ญฉันรู้ว่าเธอพูดข่าวลือเกี่ยวกับฉันและปกรณ์ จันเพ็ญทำหน้าอึ้งและก้มหน้า ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องมันบานปลายขนาดนี้ ปกรณ์ คุณใส่ร้ายมาลีทำให้เราทั้งคู่เจ็บปวด ความรู้สึกผิดและความสำนึกผิดชัดเจนขึ้นในสายตาของจันเพ็ญมาลี ตอนนี้ความจริงสำคัญที่สุด คุณต้องยอมรับและชี้แจงต่อทุกคน จันเพ็ญน้ำตาคลอ ฉันจะบอกความจริงกับทุกคนทั้งหมด จันเพ็ญเดินไปยังศาลาหมู่บ้าน พร้อมชาวบ้านจำนวนมากที่สงสัยและรอฟังคำอธิบาย ที่ศาลาหมู่บ้าน ชาวบ้านนั่งเต็มพื้นที่ จันเพ็ญเริ่มพูดต่อหน้าทุกคนด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ จันเพ็ญทุกคน ฉันต้องสารภาพว่าฉันเป็นคนสร้างข่าวลือเกี่ยวกับมาลี ฉันอิจฉาและอยากให้ปกรณ์สนใจฉัน แต่สิ่งที่ทำไปเป็นความผิดพลาด ชาวบ้านคนหนึ่งจริงหรือ ปกรณ์ผมได้ยินทุกอย่างแล้ว จันเพ็ญเป็นคนทำ แต่สิ่งสำคัญคือเราเข้าใจความจริง มาลี ฉันไม่โกรธ ฉันอยากให้ทุกคนเห็นว่าความจริงชนะทุกอย่าง บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบงัน แต่แล้วชาวบ้านเริ่มปรบมือให้มาลี ปกรณ์และมาลียืนเคียงข้างกัน ท่ามกลางรอยยิ้มของชาวบ้าน ความเข้าใจคลี่คลาย ความรักกลับมาชัดเจน และความยุติธรรมเกิดขึ้น ปกรณ์ทุกอย่างผ่านไปแล้ว จากนี้ไปเราจะไม่ปล่อยให้ความเข้าใจผิดมาทำร้ายเราอีก มาลีใช่ค่ะ ความรักของเราจะอยู่บนความจริงใจและความอดทน ชาวบ้านและผู้ใหญ่ในหมู่บ้านมองคู่รักอย่างอบอุ่น พร้อมยกย่องมาลีและปกรณ์เป็นตัวอย่างของความรักที่เติบโตจากความอดทนและความจริงใจ หลังจากการเปิดเผยความจริงและบทเรียนชีวิตที่ทั้งสอง มาลีและปกรณ์ได้รับ ความรักทั้งสองกลับเข้มแข็งและมั่นคงยิ่งขึ้น ในยามเช้าวันหนึ่ง ปกรณ์ถือดอกไม้สดเดินไปยังที่บ้านมาลี เขารู้สึกตื่นเต้นและยังกังวลเล็กน้อย แต่มั่นใจในความรักของเขา ทั้งสองจับมือกันแน่น ความรู้สึกอบอุ่นและมั่นคง เต็มไปทั่วทั้งหัวใจ ถึงวันงานแต่งงาน หมู่บ้านถูกตกแต่งด้วยธงผ้า ดอกไม้ และเครื่องประดับพื้นบ้าน บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น ตาแสงพูดกับชาวบ้าน วันนี้เรามารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองความรักที่แท้จริงและความยุติธรรม มาลีและปกรณ์ยืนเคียงข้างกัน รอยยิ้มเปล่งประกาย และสายตาเต็มไปด้วยความรัก จันเพ็ญซึ่งเคยเป็นผู้ร้ายยืนอยู่มุมหนึ่งของงาน เธอยิ้มอย่างสำนึกผิดและกังวล จันเพ็ญคิดในใจ ฉันเรียนรู้แล้ว อิจฉาและความไม่จริงใจไม่ทำให้ใครมีความสุข ความดีและความอดทนต่างหากที่จะยั่งยืน ในพิธีมงคล ปกรณ์และมาลีทำพิธีแลกคำสัญญาตามประเพณีไทย หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านปรบมือและยิ้มอย่างอบอุ่น เสียงเพลงพื้นบ้านดังขึ้นขณะที่ทั้งคู่เดินรอบศาลาหมู่บ้าน ชาวบ้านยิ้มและร่วมแสดงความยินดี ความรักและความสมหวังกลับคืนสู่หมู่บ้านอย่างสมบูรณ์ ตาแสงย้ำข้อคิดต่อชาวบ้าน จำไว้ ความรักที่แท้จริงไม่เพียงขึ้นอยู่กับความชอบ แต่ต้องมีสติ คุณธรรม และความอดทน มาลีและปกรณ์นั่งเคียงข้างกันหลังพิธี เงยหน้ามองท้องฟ้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ปกรณ์ทุกสิ่งที่ผ่านมาทำให้เรารู้คุณค่าของความรัก มาลีใช่ค่ะ และทำให้เราเข้าใจว่าความอดทนและความจริงใจสำคัญที่สุด มาลีและปกรณ์พร้อมกัน เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป